ครับ ต่อมาครับในส่วนของระบบส่งเสริมสุขภาพบัญชี 6 นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้กดไปที่ PCU นะครับ และเลือก Account 6 ครับ โดยระบบนะครับจะแสดงหน้าจอทะเบียนระบบงานบัญชี 6 นะครับ โดยให้เรากดที่ลงทะเบียนนะครับ ระบบจะแสดงหน้าจอค้นหาบุคคลนะครับ โดยเรานะครับสามารถค้นหา โดยสามารถระบุเพศ ระบุอายุนะครับ หรือค้นหาด้วยชื่อนามสกุล CID HN และ ID นะครับ และกดค้นหา ระบบจะแสดงข้อมูลผู้ที่มารับบริการนะครับ เราทำการเลือกและกดตกลงนะครับ ระบบจะแสดงข้อมูลของผู้ที่มารับบริการนะครับ โดยจะเป็นการแสดงข้อมูลให้บริการบัญชี 6 นะครับ เราทำการกรอกข้อมูลผู้มารับบริการนะครับ โดยอันแรกนะครับจะเป็นสถานภาพสมรสนะครับ การคุมกำเนิดนะครับ จะเลือกว่าจะคุมแบบไหนนะครับ แล้วเรามาเลือกวันที่ขึ้นทะเบียนนะครับ ระบุจำนวนบุตรนะครับ และกดบันทึกนะครับ ในส่วนของวิธีการแก้ไขข้อมูลนะครับ เราทำการเลือกชื่อที่มารับบริการนะครับ ทำการกดดับเบิลคลิกนะครับ โดยระบบนะครับจะแสดงข้อมูลการให้บริการ 6 นะครับ เราสามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้นะครับ โดยการเปลี่ยน การคุมกำเนิดนะครับ สาเหตุที่ไม่คุมนะครับ มีบุตร2คน เสร็จแล้วนะครับ เราทำการกดบันทึกนะครับ ในส่วนของการลบข้อมูลนะครับ เราสามารถกดลบข้อมูลผู้มารับบริการได้นะครับ โดยการเลือกผู้ที่มารับบริการ และกดดับเบิลคลิกนะครับ โดยระบบนะครับจะแสดงข้อมูลการให้บริการบัญชี 6 นะครับ ซึ่งเราสามารถ กดลบได้โดยปุ่มทางซ้ายนะครับ แต่ผู้ที่มารับบริการนะครับ ต้องไม่มีข้อมูลการเข้ารับการตรวจรักษา มะเร็งเต้านม การตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับ เราทำการกดลบ ตัวระบบนะครับจะขึ้นข้อความแจ้งเตือนครับว่าเราต้องการที่จะลบข้อมูลตรงนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราต้องการนะครับให้กด yes นะครับ